จริงดิ แข่งกับ GMTH เนี่ยซิกดิ เจอไซส์ MR 2000ใช่ป่าวะ
ไม่เออเจฮะเออใช่เจอไซส์มา 2,000
เจอไซส์อะไรไอ้สัตว์ น่ากลัวว่ะ
Way anchor.
ไหวกับเขาไหมเนี่ย
Yo ho ho.
แน่ๆกู ไม่รู้อ่ะ
กำเลย
Bottle of rum.
ใครมีดวะแสนวะ
E.
จังแม่งแยกแม่ง
Hello, Beastie.
ไหนวะมันชื่อเหี้ยอะไรมีปะ2000 2022โห4,900ด้วย
เออ เหี้ยคนหรือสัตว์ประหลาด
ห้องตายใครดี ใคร BBH
แย่เจ้2,000
Ahoy there.
มี GM ด้วยดิเฮียทีมมันอะ
What you been eating, sea dog? Ahoy there.
ไปรอดปะอย่าเล่นเอาฮานะไม่ตานี้แม่งฮาเกินไปละ
Hello, Beastie.
แป๊บนึงไปปิดเฟซกันแม่ง แหลก
Ahoy there.
โอเค
Ho, ho, and a bottle of rum.
มึงดูไว้ มึงกับ MR 2000 เล่นเจนไซส์ต่างกันขนาดไหน
ไหวกันหรือเปล่า
You been eating?
ลุมฆ่าไม่ได้ GM ไม่เฮียทำเซิร์ฟล่มบ่อย
Yo ho,
ฆ่าแม่ง
bottle of rum. Aye, aye.
เจ้าต้องออกบิงเลยไหมว่าเดี๋ยวออกอย่างอื่น
เล่นเฮียอะไร
Way anchor.
เฮดเลน อู้
You may lay.
ไอเทมบิงก็จำเป็นนะเว้ยแล้วแต่มึงอะ ดูสถานการณ์เอา
Way anchor.
ชี้แน่แม่ง
What you been eating, sea dog?
เจอผีปอบ
Arr. Feed them to the fishes. Ahoy there.
ระวัง
You may lay to that. Dead men tell no tale.
หวยตีไม่ตาย
กูเดินแหลมไปกูตายไหมวะ
Feed them to the
เก่าแล้วสัตว์
ไอ้เหี้ยเจอร้าแม่งโนมอแม่งก็เกือบ2,000ไอ้สัส
Arr.
กูจะไม่แหลม
1,900 1,900
Ahoy there.
เกือบ2,000
ไม่โดน
มันโหดไงผมเลยเอาตัวนี้มาไง
Beastie. Arr.
มันรีเปลใครผมอันติก็หายแล้ว ไม่ต้องออกอันนี้
Dead men
ฟูไฟอ่ะ
no tale.
มันอันตีกูก็ตีเข้านะเว้ย
Get the lamb.
แต่ต้องสเปซเอา
What you been eating? Sea dog. Yeah. Aye, aye.
Captain. Dead men tell no
แม่งไม่ต่อเรียงวะ
E O. Yo ho ho.
จริงๆพี่ไก่น่าจะเลือกตัว damage มานะ
ไม่กูกะจะเอามาใบ้ไง พวกด็อกเตอร์อย่างเงี้ยด้วยไง
Way anchor.
กูเล่นไม่เป็นหรอกไอ้เหี้ย
อ้าว
โอ้ยเหี้ยอะไรข้างหน้าเนี่ย
จริงๆกูไม่เคยเล่นเลย
What you been
บอก
ถ้าพี่เอา damage มานี่โหฆ่าได้อยู่แล้วเนี่ยไอ้ด็อกเตอร์
ตรง
Hello, Beastie.
ผมดูตั้งกี่วิ
อยู่ที่มึงจะได้ยืนดูดปะล่ะ ไอ้เหี้ย มึงดูดปุ๊บมันรีเปลปุ๊บ ดูดมึงหาย
ไม่หมายถึงว่าตอนเนี้ยหมายถึงข้างล่างอะกดได้เลยไง
ข้างล่างเจออะไรวะ
ด็อกเตอร์ไง
ตัวไฟมาเก็บรูนอีก
Ahoy there. E O. Yo ho ho.
บนสนปะได้อินวิท
ได้อยู่นะ
แมงบอดเปล่าวะ
นี่ GM เหรอ
สวยสวยสวยพาราไซหายนะได้รูนไอ้ปลอบใจ
เอาตัวอะไรมันฮิวได้นะเว้ยเก่า
รอกูซื้อรองเท้าแป๊บนึงบนเข้าได้ป่าวะไอ้เหี้ย เนี่ยโดนไปแล้วหนึ่ง
เข้าไปแล้วอ่ะ
เอาเจลาก่อน ตัน ระวังโดนฮิว
Hello, Beastie.
กูวางไม่ได้วะ
กูดาวทันไม่สวย
ไม่ได้อีกโอ้
Defend your buildings, damn it!
โอ้ยว่ะ
ช่างแม่ง
Captain.
กลางหายล่างระวังกลาง กลางหาย
อ๋อขอซี ดึง
What you been eating,
ช่างแม่ง
sea dog? Hello, Beastie.
พี่เชื่อผมยังพี่ไก่ถ้าเอา damage มันที่ตายไปแล้วเนี่ย
ไม่มีมานานะเว้ยมานาไม่มี
Yo ho ho! Bottle of rum.
รอบัตรชลิกูแป๊บนึง
Ahoy there.
กลางระวังตายโดนหยอกเรื่อยๆดูดได้ดูดดูดได้ดูด ตายเลย GM ตายซะมึง จบเกมนี้โดน GM สั่งแบนนะองค์
อะไรนะ
<laughs> จบเกมนี้ GM แม่งไปกดแบนเรา
ชิบหายดิเพราะอะไรวะ
<laughs> เพราะฐานชนะ GM
มานาไม่พอนะอ๋อพอละ โอ้โหโดนเองเลยว่ะ
สวยไป
มีศูนย์น่ะมันอยู่ล่างแล้วใช่ไหม
แฟนลง หนีนี่หว่า
อยู่บน มีศูนย์มีของเขาบอกของเขาผิดไหมวะมีใครตายเพราะเขาไหม
ไม่
เขาลื
ตายเกือบตาย
มบอก
โหหนักกับบนสามอ่ะ
มาเดฟกันดิ
เดี๋ยวไปอยู่แป๊บนึงมา
องค์ไปเลยองค์
กดไปเนี่ยกดไปเลย
ผมเอาไม่ทันมั้ง
มาแล้วมาแล้ว กำลังไป ทันไหมวะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไม่ทัน
เอาไงจะเข้าก็บอกนะกูอันตีให้
โอ้ยหนาว
What you been eating, Sea Dog? You ain't need to
มันเยอะมันเยอะ
เอาเลยไล่ไปเลยไล่ไปเลย
ไม่สามก็สี่อ่ะ
เฮ้ยมันล่อเลย
กูมีอันตี อ้าวตายไม่ดู
What you been eating, Sea Dog?
เสียงสะท้อนเลยวะ
Hello, Beastie.
ลอง
What you been eating, Sea Dog?
รูนอะไรอ่ะลองไปตัด
You ain't need
มันยังเล้าหรืออยู่อ่ะแต่ว่าแม่งอยู่
เอาเลย
Defend your buildings, damn it!
เอาไหมพี่เนี่ยผมเดินมาแล้วเนี่ยเจลาก่อนเลยเนี่ย
เอาดิเอาดิกูอันตีเปิด
ไม่ทันแล้วล่ะ
ไปเก็บ
ให้อ้าว
มันเห็นแล้ว
เจลาก่อน
มันเห็นแล้ว
เฮ้ยถอยก่อนดีกว่าสามเราไม่มี
มันเห็นแล้ว
skill stun เลยนะเว้ย
มันอยู่ได้แค่ตัวเดียวอะ เพนเลนมาแล้วเพนเลนมาแล้ว
เออ
อ๋อห้าอะไรเนี่ยเราอะ
ไม่มีหวาดเหมือนเดิมผมกลัวหวาดฟ้ามากเลย
มันจะหวาดมาฆ่าใครหวาดฟ้า
Defend your buildings, damn it!
มันแก้หวาดมันคงไม่แก้ตรงนี้หรอก โหเฮียมึงไม่ได้ขึ้นเหรอสัตว์
อ่ะคลิปไหนแล้วกู
แปดเกือบตาย โอ้โหไอ้เหี้ยกูไปเผื่อทำไมวะโดนดูด
กลับแล้วนะ
2,000ละมึง MR แปด
Bottle of rum.
กูก็จะโดนหิ้วจุ่มแล้วกูก็ตาย
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
กลับแล้วนะ
โอ้ไม่ตาย ไม่ตายหรอก
I'm just getting started.
Ahoy there.
Choo-choo, mother...
โอ้ ย
What you been eating, sea dog? Ahoy there.
มันอาจจะ แจกปั่นเกมให้เราก็ได้
Defend your buildings, damn it!
You ain't paid. Hello, beastie. Shark bait. Yeah. Aye, aye.
เกมได้อ่านไป
ปั่นเกมไม่ใช่อ่าน
What you been eating, sea
ปั่นเกมให้แบบ
รอแกนเดเตอร์เมนติก่อนนะได้ค่อยออว่ะ
ต่อให้อะไรอย่างนี้
กับแซนอ่ะ
dog?
แต่ล่างอะแตกแน่
โอ้ป้อมจะแตกแล้วเหรอพี่
เอ้า เน็ตหลุดไอ้เหี้ย
ดีนายเลยปะ
ดีนายดีกว่าไหม
What you been eating, sea dog?
อ่ายืน
เมื่อกี้แม่งเน็ตหลุด แป๊บนึง
Aye, aye.
อยู่รออะไรวะ
โอ้โหบานเลยกลางน้ำ
หายหลุดแล้วหายหลุดแล้ว
It's about damn time.
เน็ตมันดีเลยเมื่อกี้เนี้ย
โอ้ยกลางน้ำเต็มเลยพี่ระวังนะกลางอ่ะกลางน้ำเต็มเลย
Yo ho ho. Bottle of rum.
มาดิมาเดฟกันดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เนี่ยพาราไซเนี่ย
Hello.
เอาเลยไหมอ่ะ
เปิดได้ไหม
Yo ho.
โวยตีดิ
ไอ้เหี้ยหลังไอ้สัตว์
How about there?
มานามึงมีไหมน่ะ
กลางเลย
ไม่มีมานาละ
เออสองสองเลขหนึ่ง โอเค อยู่
Aye, aye. Yo ho ho. Another bottle of rum.
แป้งเล่นดันป้อมนี่หว่า
โหไอสัตว์
No goodies for you.
Ho. Hello, beastie.
มึงออกเลยมานาดิ
Ain't
เละ
เดี๋ยวกูออกให้
ออกแล้วเนี่ยริปนาเนี่ย
E O.
มึงเอาช่วยตัวเองหน่อยก็ได้ไอ้เฮียวินิเคเตอร์ตัวมึงปอกมากนะ
What you been eating?
แต่หรอกเมื่อกี้กูดันสึกไปเดินไปหวานไง แล้วมันรออยู่กูก็ลืมดู
Ahoy there. Shark bait. Can't wait. Yeah. Get now. Yes. Captain. Arr. Hello, beastie.
Aye, aye. What you been eating, Cedar?
ปล่อยเลดก็แซนแล้วเนาะ ตัวทีมเรา
Ahoy there. You may lay to that. Captain. Get the landlubber.
โหตบกูเจ็บจุงเบย
Yo ho ho! And a bottle of rum.
มันดันป้อมหก นะเว้ย
What you been eating?
ก็ใช่ไง แต่เราต้องเก็บมันก่อน
Yo ho ho! And a bottle of
นั่น
บายไม่ทันเพื่อนเลย
โอ้ไอ้สัตว์ที่หายแล้วกู
โอ้หมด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  ปลาอ้วกได้เอ้ยหลอดหลอดหลอด เสีย ป้อม
Defend your buildings, damn it!
จะไหวไหมวะเนี่ย
เจ็บเลยช็อตนี้
Ahoy there.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ
ผมวิ่งมาทันไหมเหรอ
้ ด็อกเตอร์เก็บไปสองว่ะ
ป้อมไวมากเลยนะฮีโร่ชุดมัน
Hello, Beastie. Ahoy there.
ลองต้องออสวนแล้วว่ะ
นั่นเดี๋ยว
ไม่ออแม่งเฟล
ไม่เอาป้อมไปเรื่อยๆ
Oh, what you been
โอ่งยินปะ
ล่างกลาง
อะไรนะ
Aye, aye.
ถามว่าได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
Hello, Beastie.
เออ
Oh. Get the landlubber. Ahoy there.
เดี๋ยวกูรอยืนเข้าหลังให้นะเว้ย
เนี่ยวินวอล์กเนี่ยเอาเลย
Invisibility. Yo ho ho!
กล้าเสี่ยงวะ
Of rum. Ahoy there.
ตัดสักตัวหนึ่งก่อนอ่ะ
มันอยู่ด้วยกันนั่นดิรอในป่า skill เข้ามัน
อะไรวะ
อ้าววาน
โอ้โห ดูดิ
ทิ้งกูอีก
ไอ้แซนลง
ที่หายแล้วเข้าแบบนี้
โอ้ยเฮีย น่าเดามากเลย
โอ้โห
โอ้ หมด
มันต้องวาดอยู่แล้วพี่ มันวาดดูรู้ไงมันเห็นพี่เก็บบินวอล์กมามันก็วาดฟ้าแล้ว
อีมันจะซื้อเร็วขนาดนั้นไหนเนี่ยแต่ว่ามันเห็นแกรู้ว่าแกนเนเตอร์ต้องออกวอล
เฮ้ยทันนะ
กูว่า
มาวะ
เออ
Defend your buildings, damn it!
มันถึงว่ารอ
มันพกไว้อยู่แล้วเฮียเก็บไว้ดีดบอร์ดอย่างเงี้ย โอ้เจ็บเลยพาราไซคัมภีร์โคเด็ก2 อัน กลับบ้านไปได้โคเด็กแน่ แต่ทำไมซื้อคัมภีร์มาอย่างเดียว งง
Hello, Beastie.
อะไรวะ
Yo ho ho.
ดูดิแป๊บเดียวมันก็นำเราแล้ว
O.
มันสวนดอกเดียวเราเฟลเลย
You may lay to that.
ตำนานกู พาราไซกิน
O. Shark bay. R. Yo ho ho. And a bottle of
มาชงมาชี้
ใครอยู่บนไหมมันล่อปะเนี่ยผมดูนะ
เอาได้ป่าวะ
โอ้โห
โอ้ยพี่กลางน้ำเลยกว่าพี่ง่ายกว่า
You may lay to
มันมาเก็บรู
โอ้รู้สักทีเลย
โอ้ตันเฟล
Yo ho ho.
เราจะไม่ยุ่ง
Rum. Ahoy there.
อืม เหมือนมันรู้อ่ะมีเดินออกเลยกูขอโทษ
เหมือนมึงว่าวอ่ะ
Hello, Beastie.
กูก็ว่าว
E O.
อ๋อเลยเปล่ามันตายอยู่เนี่ยเจลาด้วย
ดูคีบมาโคตรเยอะเลยข้างบน
แม่งโอ้โห
อ้าว
โคตรเด็กเวลอะไรวะ2วะ3ละ
Way
อ่าฮะ
เพื่อ
What you been eating?
เมา
Defend your buildings, damn it!
Yo ho ho. Bottle of rum.
ไหว
E O. Dead men tell no tales. Way anchor. You may lay to that. Hello, Beastie. Feed them to the fishes.
ฮัลโหลครับ
What you been
Defend your buildings, damn it!
อย่าออกไป
นะครับแม่ครับเดี๋ยวรอโลบล็อก
กูชอบจะรับ
Yo ho ho.
เอาลงดิสักคน
Rum. Ahoy there.
เจลา
There. Hello.
โอ้โหบ้าเลย
แป๊บแป๊บตั้งแป๊บ
โอ้โหไอ้เหี้ย เฟลอ่ะ เสือกมองไปหยอกเล่นไอ้เหี้ยแม่งเข้าเลย ของกู ทำเสียเองว่ะเมื่อกี้เนี่ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เราปวดหัว
เอาไงเก้า
ผีหมดละ
เข้าไหม
อย่า ทำไงก็ได้ให้ไม่เสียบาแลก
Legion have destroyed a Hellborn tower.
แต่อย่าไป ตายฟรี เอาดิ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 กูรอเล่นอย่าเอา
อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ย
งงดิสัตว์
ตีตี ตีสะท้อนสะท้อนที่
เสียบเสียบจิ้มเสียบจิ้มจิ้ม เสียบ โอ้ยเมา
Double tap. Who's on top now?
เอาไหม
มาตามมาตามมาเดี๋ยวแท็กไว้ให้
ทันว่าเอาอ่ะ
ทัน
เอาดิ
เล่น BKB แล้ว
Choo-choo, mother. No one is going to save you. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
สองเลยสองเลยสองเลย
เอากลับก่อนนะเขาไม่อยากเสี่ยง
บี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  ด็อกเตอร์ไอเทมเยอะเลย
มาดิเก้นแม่งมีอันนั้นละ
มีล่าง
Regeneration.
เฮ้ยใครมาวะ ป่วยพาราไซ
มีวินวอล์กเหรอ
อะไร
พาราไซ
ไม่ พาราไซโคเด็กห้านะเว้ย โกปอซื้อไอ้กันเวทไว้500อ่ะ แม่งก็ขึ้นกันเวทใหญ่ไปเลย
เอาไหมพาราไซได้ไหมไม่ได้หรอก
คอมโบเดียวต้องให้ตาย
เออ
ยุ่งไงกู สวย
กลับไหม
โอ้โหเล่นกูก่อนเลย
Hot streak.
ไอ้สัตว์เลือด
Defend your buildings, damn it!
กูหายหมด กูบีก่อนนะไอ้เหี้ย แล้วแต่พวกมึง
เอาต่อไหม
มา
เข้าแต่ damage
กลับดีกว่า
ครับเถอะ
ดูผิดว่ะคิดว่าเกาะมันหายอะเมื่อกี้
อย่าคิดสิ
ดูเมื่อกี้ดูอันนั้นอะ หาไม่ทัน
Defend your buildings, damn it!
อีกเชี่ยมึงขึ้นกันเว้ยใหญ่ปะ ยังไง
What you been eating, sea dog?
ว่ากูโดนคอมโบอย่างเจ็บมาก
มันออมาแล้ว
เอามันก่อน ใช่อะ
เอายากอะ
โอ้โหสองชั้นเลย
เอาไงอ่ะ
โดนใบด้วย เสียบาแหลกแล้ว
อ้าวว้าว
A Hellborn barracks has been destroyed.
โอ้โทษโทษ เดี๋ยวแต่บ้านแหลกอย่างง่ายได้
โอ้แบนไล่สัตว์
โอ้โดนใบไม่เหลือเลยกู
What a
Ahoy there.
คิวนำนะเว้ยแต่ป้อมไม่ได้
โอ้มันอ่อยากตัวออเรา
เอารอบีพีไม่เยอะ
Is it too hot for you?
Yo ho ho! And a bottle of rum. Hello,
โอ้ เร็วไป มากูก็หมดอีก
What you been eating?
ฮิว ฮิวดิ
Avast there.
วิ่งเข้าไป ออร่าสโลว์อีกโอ้น่าเบื่อ
Hello, Beastie. You may think.
บีเลย ตาย
โอ้พี่ไก่น่าจะปักพื้นเหรอพี่
Beastie.
มันมีนู
Sea dog.
ไม่น่าเลยกู แม่งเสียเปรียบว่ะ มึงคิดว่าสู้ได้ปะ
กูเหรอวะไม่ มันเสียบ้านแหลกไปแล้วอ่ะถ้าสู้ได้ต้องเหรียญ วันนี้แต่ ยังไงแม่งเขาก็เล่นเป็นกันทุกคนอ่ะ
แฟนจะ BKB นะมึง
เขาก็ใกล้แล้ว ถ้า BKB คิดว่าสู้ได้ปะ แต่เขากดนูให้ ไม่ทันหรอก
โอ้ยเหี้ยไปเลย
ซีเรียสชัด
เก่งไหวเฮียหนาวหนาวไงไม่รู้ จะตายละหนาวละ
อีก300 แอนคิดไงไปวะ
Yo ho ho, and a bottle of rum. You may lay to that. Dead men tell no tales. Arr!
เขาปากหวานแล้วหวานตาไปเลยเนาะพวกนี้เล่นกัน
ระวัง
คิดไงให้จับคู่เจอพวก 2,000 MR 2,000 เจอ GM ด้วยไอ้เหี้ย สาม แต่ว่าดวงดีเจอ GM ก็ใช่ไอ้เหี้ยแต่ไม่ แพ้ไอ้สัตว์
Yo ho ho, and a bottle of rum. What you been eating?
อย่าออกไปไกลเลยแสน
เอาไหมเดี๋ยวเขาเปิดให้ เขาเปิดให้นะ เฮ้ยใครโดนวะเนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหเหี้ย จบจบจบเลย เรื่องนี้กูจะไม่ยุ่งละ เสียบ้านแรกอีกปะเนี่ย
นี่ แพ้แล้วอ่ะ ดันป้อมอย่างเดียวเลย
<laughs>
Hello,
เโคตรอื่นเลย
จะทำไง
A Hellborn barracks has been destroyed.
เริ่มปวดหัวเริ่มมึนแล้วกู
โอ้ย
ปาก ปาก ครึ่งหลอดแซนอ้าวแซนกูตายตอนไหนวะ
Choo choo, mother. A Hellborn barracks has been destroyed.
หวยเอ้ย คิวต่อหน้าต่อตาเลย
I'm just getting started. Defend your buildings, damn it!
ใบกูอีกแล้วต่อยสักทีดิ มันละไซส์อะไรของกูเนี่ย
เขากะเอาแต่บ้านแหลกอะ คิวเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆตาม ดี
Next.
จบบิงด้วย
เดี๋ยว
สู้ไม่ได้แล้ว
กดเลยเหรอ
ดันยาก
ไม่ได้แล้วป้อม
Well, damn! Legion wins!
ยอมรับว่ะเซตทีมเขาดีจริงๆนี่เหี้ย จีจีไปปวดหัวแล้วกู
ดีโคตรๆเลย
มึงดูอ่ะดีไฟเออร์แม่งออกของมาดันป้อมโดยเฉพาะเลย มาแทงป้อมยืนดันป้อมอ่ะ